ยินดีต้อนรับเข้าสู่สปอยวันพีซกับ Cat Spoiler Manga เพื่อนๆเห็นด้วยไหมครับว่าแชงเนี่ยไม่ควรมีฝาแฝดที่ชั่วร้าย จนถึงตอนนี้นะครับตัวละครอย่างแชงคุสผมแดงเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่สำคัญที่สุดในมังงะเรื่องนี้ก็ว่าได้ ในตอนแรกเปิดเผยนะครับว่าแชงเนี่ยเป็นที่ปรึกษาและเป็นไอดอลของลูฟี่ แต่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น มันยังไม่ได้เปิดเผยให้ชัดเจน ดังนั้นจึงมีแฟนๆหลายคนคาดเดากันว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของแชงในโลกวันพีซเนี่ยคืออะไรกันแน่ จนเกิดทฤษฎีต่างๆ นานาขึ้นมานะฮะตั้งแต่แชงเนี่ยเป็นสายลับของรัฐบาลโลก ไปจนถึงทฤษฎีอื่นที่ว่าแชงมีพี่น้องฝาแฝดที่ชั่วร้าย และในตอนที่ 1134 นะครับ ได้นำเสนอหลักฐานเพิ่มเติมที่แสดงให้เห็นว่าหลายคนเชื่อว่าทฤษฎีของแชงที่มีฝาแฝดที่ชั่วร้ายเนี่ยแทบจะยืนยันได้แน่นอนแล้ว อย่างไรก็ตามทฤษฎีที่ว่าแชงเนี่ยมีฝาแฝดที่ชั่วร้ายเป็นจริงขึ้นมาจริงๆ แล้วก็ สิ่งนี้อาจจะเป็นสัญญาณเลวร้ายนะครับที่เรื่องวันพีซอาจจะทำลายตัวละครของแชงก็อาจจะเป็นไปได้ ทฤษฎีฝาแฝดที่ชั่วร้ายของแชงเนี่ยเริ่มต้นเมื่อหลายปีก่อนนะฮะในช่วงสงครามมาริฟอร์ดมีอยู่ตอนหนึ่งนะครับที่แชงปรากฏตัวออกมาในเรื่องโดยที่ไม่มีรอยแผลเป็น แม้ว่าอาจารย์โอดาจะอ้างว่าเป็นเพียงแค่ความผิดพลาด แต่แฟนๆหลายคนเชื่อนะครับว่าแชงไม่มีรอยแผลเนี่ยเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่อาจารย์โอดาตั้งใจเขียนขึ้นมา หรือคนคนนี้อาจจะเป็นพี่น้องฝาแฝดที่ชั่วร้ายของแชงที่ทำงานให้กับรัฐบาลโลก และต่อมานะครับก็มีเรื่องราวสนับสนุนทฤษฎีนี้ก็คือในตอนที่แชงเนี่ยได้ไปเยี่ยมผู้อาวุโสทั้ง 5 แทนที่อาจารย์โอดาจะเปิดเผยว่าเป็นแชงแต่อาจารย์โอดากลับปิดใบหน้าที่มีรอยแผล เห็นเพียงแค่ใบหน้าข้างขวาเท่านั้นนะครับ และก็เลยทำให้แฟนๆหลายคนเชื่อว่าคนคนนี้เนี่ยไม่ใช่แชงอย่างแน่นอน และต่อมานะครับในตอนล่าสุดเนี่ยก็มีตัวละครที่ดูเหมือนกับแชงแทบทุกประการเลยนะครับปรากฏตัวออกมาในเอลบัฟโดยเขาปรากฏตัวออกมาในรูปแบบวงแหวนอัญเชิญที่คล้ายกับผู้อาวุโสทั้ง 5 ในตอนที่ปรากฏตัวออกมาในเกาะเอเฮด ก็เลยทำให้หลายๆ คนเชื่อนะครับว่าเป็นการยืนยันโดยตรงว่าแชงเนี่ยมีฝาแฝดที่ชั่วร้ายที่เป็นพันธมิตรกับรัฐบาลโลก และโดยเฉพาะเขาน่าจะอยู่ในกลุ่มของภาคีอัศวินเทพ แต่ก็น่าเสียดายนะครับทั้งที่เรื่องนี้เนี่ยเปิดเผยในตอนท้ายตอนที่ 1134 แต่ในตอนที่ 1135 กลับไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย แม้ว่าในตอนนี้เนี่ยจะยังไม่แน่ชัดนะครับว่านี่คือฝาแฝดที่ชั่วร้ายของแชงหรือไม่ แต่แฟนๆหลายคนก็เชื่ออย่างเต็มที่นะครับว่านี่คือแนวทางที่อาจารย์โอดากำลังดำเนินการกับตัวละครอย่างแชง แต่อย่างไรก็ตามนะครับนี่อาจจะเป็นหนึ่งในการเคลื่อนไหวที่แย่ที่สุดสำหรับตัวละครอย่างแชงในเนื้อเรื่องโดยรวมเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งในแง่มุมที่ตัวละครที่น่าสนุกหลาย ๆ ประการอย่างแชงเนี่ยอาจจะหมดความหมายไปโดยสิ้นเชิง ถ้าตัวละครอย่างแชงมีฝาแฝดที่ชั่วร้าย ที่พูดมาเนี่ยก็คือการที่แชงมีฝาแฝดที่ชั่วร้าย อาจจะเป็นการยกโทษให้แชงจากสิ่งที่ไม่ดีในอดีตที่เขาเคยทำและอาจจะเขียนบทเป็นว่าที่จริงแล้วตัวละครที่เป็นฝาแฝดคนนี้ต่างหากที่ทำและบางทีอาจจะลดบทบาทความแข็งแกร่งของแชงไปโดยสิ้นเชิง ที่พูดมานี้ก็เช่นตัวอย่างในตอนที่ไปขัดขวางไคโดนะครับซึ่งในเรื่องที่ล่ำลือกันว่าแชงค์เนี่ยไปขัดขวางไคโดในสงครามมาริฟอร์ดนั้นและสามารถขัดขวางไคโดไม่ให้ไปสงครามมาริฟอร์ดได้ด้วยมันก็เลยทำให้อิทธิพลของแชงค์เนี่ยแพร่หลายไปอย่างมาก แต่ถ้าผลออกมาแล้วคนที่ไปขัดขวางไคโดไม่ใช่แชงค์แต่เป็นฝาแฝดที่ชั่วร้ายของแชงค์แล้วก็เรื่องนี้อาจจะทำให้แชงค์ต้องถูกพิจารณาใหม่นะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีบทบาทที่ปะทะกับคนที่แข็งแกร่งอย่างไคโด ตลอดทั้งเรื่องวันพีซนะฮะถึงแม้ว่าแชงค์เนี่ยจะเป็นโจรสลัดที่ร่าเริงแต่เขาก็ได้แสดงด้านมืดออกมาบ้างอย่างเช่นในตอนที่เขาโชว์ความโหดร้ายในการจัดการกับคิดและในตอนที่เขาโชว์อิทธิพลในการไปพูดคุยกับห้าผู้เฒ่า มันได้สร้างตัวละครที่มีศีลธรรมแต่มืดมนซึ่งถ่ายทอดความหมายที่แท้จริงของการเป็นโจรสลัดในท้องทะเลได้เป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตามหากฝาแฝดของแชงค์มีจริงแล้วก็ตัวละครสีเทาที่มีศีลธรรมอย่างแชงค์เนี่ยจะถูกทลายอย่างสิ้นเชิง แชงค์อาจจะเป็นเพียงแค่โจรสลัดที่ดีคนหนึ่งที่ต่อสู้เพื่อทำให้โลกใบนี้เนี่ยมีสถานะที่ดีขึ้นแชงค์อาจจะมีลักษณะเช่นเดียวกับลูฟี่ทุกประการดังนั้นเสน่ห์ของความชั่วร้ายที่แชงค์เคยทำเนี่ยอาจจะหายไปโดยสิ้นเชิงซึ่งมาทำให้ความน่าสนใจของตัวละครอย่างแชงค์เนี่ยลดน้อยลงในท้ายที่สุดแล้วนะฮะการตัดสินใจขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับทิศทางของเรื่องนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับอาจารย์โอดะเพียงผู้เดียวเท่านั้นนะครับและหวังว่าจะมีคำตอบเพิ่มเติมถูกเปิดเผยเมื่อเรื่องราวดำเนินไปในเกาะเยลบาฟมากขึ้น แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าอาจารย์โอดะเนี่ยเป็นคนที่ไว้ใจในการเขียนได้อยู่เสมอถึงแม้บางครั้งเพื่อนๆจะรู้สึกว่าการเขียนแบบนี้จะทำให้ตัวละครนี้ไม่น่าสนใจตัวละครนั้นไม่น่าสนใจแต่สุดท้ายแล้วเมื่ออาจารย์โอดะเขียนขึ้นมามันทำให้เรื่องราวนั้นมันน่าตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาได้เสมอ ดูเหมือนกับว่าเรื่องราวที่อาจารย์โอดะเขียนเนี่ยมันไม่มีทางตันเลยนะฮะมันไปได้เรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวกับตัวละครสำคัญสำคัญนะครับย่อมที่จะมีอะไรใหม่ๆเปิดเผยออกมาฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆไม่ควรที่จะสงสัยในการเขียนของอาจารย์โอดะนะครับถึงแม้ว่าแชงจะมีฝาแฝดหรือไม่มีฝาแฝดเรื่องนี้ก็ดูเป็นเรื่องที่น่าสนใจทั้งสองแง่ และอีกมุมหนึ่งนะครับในแง่ของการมีฝาแฝดเนี่ยอาจจะทำให้ตัวละครของแชงน่าค้นหามากขึ้นไปด้วยเช่นอดีตของครอบครัวแชงหรือว่าสายเลือดของตระกูลฟิกาแลนที่อยู่ในตัวแชงที่จริงแล้วเป็นสายเลือดที่มีความแข็งแกร่งพิเศษยังไงกันแน่ทำไมแชงถึงเก่งขนาดนั้นได้ และโดยเฉพาะสายเลือดทางแม่ของแชงนะครับอย่างที่เรารู้นะครับว่าฟิกาแลนแกลิงเนี่ยมีผมสีบลอนด์ไม่ใช่ผมสีแดงฉะนั้นผมสีแดงของแชงน่าจะได้อิทธิพลมาจากสายเลือดของแม่ และตระกูลนี้น่าจะเป็นตระกูลที่มีความพิเศษในด้านใดด้านหนึ่งแน่ๆที่ทำให้แชงเนี่ยแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ และถ้าทิศทางนี้จะทำให้แชงมีอะไรที่น่าค้นหาจริงๆนะครับ ส่วนในอีกด้านหนึ่งถ้าแชงไม่ได้มีฝาแฝดนะครับเรื่องราวในด้านนี้เนี่ยแชงก็มีความน่าสนใจอยู่แล้วนะครับซึ่งเรื่องราวนี้จะดำเนินไปในทิศทางที่ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของแชงคืออะไร และแชงจะไม่ใช่โจรสลัดที่เหมือนกับลูฟี่นะครับที่เป็นโจรสลัดที่ดีอยู่ด้านเดียว เขาอาจจะมีด้านที่ชั่วร้ายมาปะปนด้วย และถ้าด้านที่แชงไม่มีฝาแฝดเกิดขึ้นจริงแล้วก็แสดงว่าคนที่ไปหาห้าผู้อาวุโสเนี่ยก็น่าจะเป็นแชงตัวจริง ดังนั้นแชงเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีอิทธิพลอย่างมาก และมีความน่าเกรงขามอย่างมาก อย่างที่เรารู้นะครับว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยไม่มีโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่คนไหนที่ไปคุยกับรัฐบาลโลกได้เหมือนอย่างกับแชง อย่างโรเจอร์หนวดขาวหรือว่าโจรสลัดคนอื่นๆที่เคยมีความยิ่งใหญ่มาก่อน ต่างก็ไม่เคยคุยกับห้าผู้อาวุโสเหมือนกับแชงนะครับ เราก็รู้นะครับว่าห้าผู้อาวุโสเนี่ยคือผู้เฒ่าสูงสุดในรัฐบาลโลก พวกเขามีอำนาจสูงสุดในรัฐบาลโลกรองท่านอิมเพียงผู้เดียว และห้าผู้เฒ่าเนี่ยก็รับคำสั่งโดยตรงจากท่านอิมด้วยนะครับ ฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่คุยกับห้าผู้เฒ่าก็เหมือนกับคุยกับท่านอิม เพราะเรื่องราวที่ห้าผู้เฒ่ารับรู้เนี่ยเชื่อว่าท่านอิมน่าจะรับรู้ไปด้วย และในขณะคุยกันเนี่ยเชื่อว่าพวกเขาน่าจะส่งกระแสจิตในการสื่อสารอยู่ในจิตก็อาจจะเป็นไปได้ เช่นเดียวกับที่พวกเขาเคยทำที่เกาะเอเฮดมาแล้ว ที่เกาะเอเฮดเนี่ยพวกเขาได้โชว์การสื่อสารจากระยะไกลนะครับตั้งแต่เกาะเอเฮดถึงเมลิจัว เพื่อที่จะสื่อสารซึ่งกันและกัน และสามารถส่งตัวสี่ผู้เฒ่าที่เหลือมาสู่เกาะเอเฮดได้ ฉะนั้นในตอนที่แชงไปคุยกับผู้เฒ่าทั้ง5เนี่ยผู้เฒ่าทั้ง5น่าจะมีการสื่อสารกับท่านอิมณขณะนั้นไปด้วย และผู้เฒ่าทั้ง5ไม่ได้ทำร้ายแชงก็น่าจะเป็นคำสั่งโดยตรงจากท่านอิม ในหัวข้อที่พวกเขาคุยกันในวันนั้นก็คือเกี่ยวกับโจรสลัดคนหนึ่งนะครับ และโจรสลัดคนที่พวกเขาคุยถึงอาจจะมีอิทธิพลในการทำให้ผู้เฒ่าทั้ง 5 ไม่ทำร้ายแชง ดังนั้นโจรสลัดที่พูดถึงนี้เนี่ยจะเป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ หรือว่าเป็นโจรสลัดที่มีความลับอะไรบางอย่างที่น่ากลัวจนถึงขั้นที่รัฐบาลโลกต้องยอมคุยกับแชงแน่ๆ และนี่ก็เป็นความน่าสนใจในด้านที่แชงไม่มีฝาแฝดนะครับ ส่วนในด้านความสนใจของแชงที่มีฝาแฝดเนี่ยก็คือเรื่องครอบครัว ไม่ว่าอาจารย์โอดาจะเขียนออกมาในแง่มุมไหนนะฮะมันก็มีความน่าสนใจทั้งนั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆควรไว้วางใจในการเขียนของอาจารย์โอดา ส่วนสำหรับส่วนตัวเอ็ดมินนะฮะเอ็ดมินชอบในการที่แชงไม่มีฝาแฝดมากกว่า ไม่จำเป็นต้องทำให้แชงมีฝาแฝดก็ได้นะครับ แต่อาจจะทำให้แชงอยู่ในตระกูลฟิกาแลนด์ก็ทำได้นะฮะ เนื่องจากในตอนแรกเนี่ยแชงถูกเก็บมาจากหุบเขาก็อดไวเล่อยู่แล้วนะครับ และคนที่อยู่ในหุบเขานั่นเนี่ยก็คือเผ่ามังกรฟ้านะครับ และมันก็สมเหตุสมผลแล้วนะครับที่แชงจะเป็นลูกของใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นเผ่ามังกรฟ้า ฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้แชงมีฝาแฝดแต่ทำให้แชงเนี่ยมีเชื้อสายในเผ่ามังกรฟ้า มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้ว และคู่ต่อสู้ของแชงเนี่ยก็น่าจะเป็นฟิกาแลนด์กาลิงนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของลูฟี่น่าจะเป็นหนวดดำกับท่านอิมมากกว่า ถ้าสมมุติว่าอาจารย์โอดาเขียนให้แชงอยู่ในเผ่ามังกรฟ้าจริงๆแล้วก็ มันจะต้องเขียนควบคู่ในการที่จะทำให้แชงเนี่ยได้ต่อสู้กับเผ่ามังกรฟ้าควบคู่ไปด้วย มันถึงจะสมเหตุสมผล ในกรณีนี้นะครับที่อาจารย์โอดาเขียนให้แชงเป็นเผ่ามังกรฟ้าแต่ไม่มีความเชื่อมโยงกับเผ่ามังกรฟ้าเลยเนี่ยมันอาจจะดูแปลกไปหน่อยและการเชื่อมโยงที่เกี่ยวกับแชงและเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยน่าจะมาในรูปแบบที่ต่อสู้กันเท่านั้นถึงจะดูสมเหตุสมผล และก็มีอยู่2กรณีที่จะทำได้นะฮะในการที่จะทำให้แชงต่อสู้กับเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยกรณีที่1ก็คือเผ่ามังกรฟ้ามองเห็นว่าแชงเป็นคนทรยศต่อตระกูลของตนเอง ส่วนในกรณีที่2อาจจะมาในรูปแบบที่แชงเห็นว่าเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยเป็นเผ่าที่ชั่วร้ายซึ่งแชงรับไม่ได้ และในฐานะที่เขาเป็นสายเลือดของเผ่ามังกรฟ้าเขาอาจจะขออาสาในการกำจัดพวกมันเอง เพื่อที่จะล้างมลทินให้กับตัวเองในการที่เกิดมาในสายเลือดที่ชั่วร้ายแบบนี้เขาจะต้องขออาสาจบเรื่องนี้ด้วยตนเอง และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับแชงนะฮะในหัวข้อที่เขามีฝาแฝดหรือไม่มีฝาแฝดดีกว่ากันนั่นเองเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับหัวข้อนี้บ้างคิดว่าแชงเนี่ยควรมีฝาแฝดหรือไม่สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ